ฮัม เล มันต่างกันยังไงคะหมอ หมอดรีมลิฟเสียงตูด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 จนหนูฟังไม่ออกเลยค่ะว่าหมอกำลังพูดถึงยาฉีดยี่ห้อไหนกันแน่ แคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทด์ค่ะ ซึ่งมันคือชื่อสามัญของโครงสร้างสารที่เป็น active ingredient ค่ะ หรือว่าส่วนประกอบหลักที่อยู่ใน น้องสองคนนี้แหละค่ะ ก็คือยาฉีด2ตัวนี้นะคะ ดรีมขี้เกียจทำคลิปนี้นะ เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเราอะค่ะได้ชำแหละสูตรเกี่ยวกับเรื่องของแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์ไปแล้วนะคะ ซึ่งมันก็คือฟิลเลอร์กึ่งถาวรค่ะ temporary filler นะคะ และเขาก็จะมีบรรดาเพื่อนๆของเขานะคะ ใน category เดียวกันเลยก็คือพวกกลุ่มไหมน้ำไง หรือว่าพวกพลาสติก PDLLA PLLA PCL PDO อะไรพวกนั้นนะคะ เนาะเป็นพลาสติกที่มันย่อยสลายได้ อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ จักรวาลของฟิลเลอร์กึ่งถาวรหรือว่า semi permanent filler นี่แหละดรีมทำไปเยอะมากแล้วก็สอนรายละเอียดไปเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่าฟิลเลอร์แบบ temporary อะฟิลเลอร์ชั่วคราวที่มันเป็นเนื้อเจลเฉยๆ เจลไฮยาเฉยๆอะอันนั้นมันเข้าใจง่ายไง ฉีดไปแล้วก็พอง จบค่ะ เจลเนาะแต่ไอ้เจ้าเนี่ยมันมีความเป็นกลไกของ tissue engineering ค่ะ เป็นเรื่องของเนื้อหาวิชาวิศวกรรมเนื้อเยื่อ ดังนั้นแล้วอ่ะมันพูดเยอะพูดยาวยืดทุกคลิปที่ทำก็ยาวมากนะคะ อยากให้ย้อนกลับไปฟังดูก็แล้วกันค่ะ มันคือกลไกเดียวกันเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเวลาที่มีคนมาถาม Dream อีกนะคะว่ายี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้มันต่างกันไงคะ แล้ว Dream ก็เปิดไปดู อ้าว ก็แคลเซียมเหมือนกันนี่นา ดรีมก็เลยรู้สึกว่าขี้เกียจทำคลิปอีกแล้วค่ะ เพราะมันจะเหมือนดรีมถูกตั้งคำถามอะค่ะว่าหมอคะผงซักฟอกยี่ห้อแฟบกับโอโม่มันต่างกันยังไงคะ ยาสีฟันคอเกตกับดาลี่ อันไหนมันใช้ดีกว่ากันคะ สบู่ลักซ์หรือสบู่โดฟ อันไหนมันหอมกว่ากันคะ <laughs> สบู่ก็คือสบู่ ผงซักฟอกก็คือผงซักฟอก ยาสีฟันก็คือยาสีฟันค่ะ มันมีกลไกการออกฤทธิ์แบบเดียวกันเลย ก็คือยาสีฟันก็เอามาไว้ทำความสะอาดฟันใช่ไหมคะ เอาขี้ฟันออก สบู่ก็เอามาถูตัว เอาขี้ไคลออก ผงซักฟอกก็เอามาซักผ้าทำให้เสื้อผ้าสะอาด นั่นไง จบ มันต้องถามแหละหมอ เพราะว่าณทุกวันนี้หนูไม่รู้อะไรอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใส่หัวหนูนะคะ วันวันพันกว่าเรื่องพันกว่าโฆษณาเลยค่ะ โอ้โห ยาฉีดนั่นยาฉีดนี่นะคะ ยิง ad เข้าหาหนูหมดเลยค่ะ ขับรถออกไปทำงานก็เจอป้ายบิลบอร์ดค่ะ โอ้โห หลายยี่ห้อมากเลยค่ะดรีมก็เลยต้องทำไง ซึ่งทำ ก็บอกชื่อยี่ห้อไม่ได้อยู่ดี <laughs> เนาะ งงปะนะดูไปเถอะ ก่อนอื่นนะคะ ยี่ห้อ H และยี่ห้อ R นี้นะคะดรีมอยากให้คุณทำความเข้าใจก่อนว่าน้องคือ semi permanent filler ค่ะ แปลว่าฟิลเลอร์กึ่งถาวรที่มันไม่สามารถสลายไปได้ณบัดดลแบบ ทันตาเห็นนะคะ มันจะมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่สลายไปค่ะ หรือมีสารประกอบบางอย่างที่มันจะต้อง take time ค่ะ ในการสลาย ซึ่งระยะเวลาตรงนี้เราจะเรียกว่า biodegradable period ค่ะ ก็คือช่วงระยะเวลาที่มันเสื่อมสลายไปตามชีวภาพค่ะ ในเนื้อเยื่อของร่างกายคนไข้ เราฉีดพวกสารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพลาสติกที่ย่อยสลายได้นะคะ และแคลเซียมไฮดรอกซีแอปาไทต์เนี่ยนะคะ หรือว่าแคลเซียมเนี่ยแหละ ซึ่งอีกชื่อหนึ่งที่พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือหินปูนค่ะ เราฉีดไปเพื่ออะไรคะ เราฉีดไปเพื่อที่จะ สร้าง scaffold ค่ะ ก็คือนั่งร้านนะคะ เป็นโครงสร้างสามมิติทาง architecture ค่ะ เอาไปฝังอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆ ตรงนั้นค่ะ เพื่อที่จะทำการดักเซลล์ค่ะ ล่อพวกเซลล์นะคะ ให้มาออกกันตรงนี้ เพื่อที่จะมีการสร้างพวกกลุ่มคอลลาเจน อิลาสติน ให้มันงอกมาตรงนี้ค่ะ มาพันๆ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไอ้เจ้า scaffold ตรงนี้นะคะ มันจะทำตัวไปเป็น foreign body ไง คือสิ่งแปลกปลอมชั่วขณะหนึ่งค่ะ นี่แหละเขาถึงได้เรียกไงคะว่าเป็นฟิลเลอร์กึ่งถาวร เพราะว่าเขาทำตัวเป็นสารสิ่งแปลกปลอม ซึ่งไอ้สิ่งแปลกปลอมตรงนี้ค่ะ ร่างกายเราจะไม่ยอมนะคะ ให้มันลอยนวลไปค่ะ เราต้องมาทำการโจมตีมันตลอดเวลาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะกำจัดมันทิ้งไปค่ะ และเราก็เลยถือโอกาสนะคะว่าอ๋อไอตอนช่วงที่มันกำจัดทิ้งกำจัดทิ้งกำจัดทิ้งเนี่ยนะคะ ร่างกายเราจะเหมือนเกิดแผลตลอดไง มันต้องสร้างไอ้พวกกลุ่ม supporting protein พวกนี้มาห่อหุ้มอ่ะ ถูกปะคะ ดังนั้นมันก็เลยจะมีไอ้ตรงคอลลาเจนมาพัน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 เนี่ยแหละทำให้เกิดพฤติกรรมของ fibroplasia ค่ะ และเมื่อพัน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 กันไปเรื่อยๆมันก็จะเกิด fibrosis นั่นเองก็คือพังผืด เอ้า ฉีดไปแล้วเกิดพังผืดเหรอ พูดทุกคลิปเลยค่ะ เอ๊ะ การฉีด biostimulator แบบนี้มันเป็นพังผืดหรือมันเป็นคอลลาเจนหรือมันยังอะไรกันเนี่ย ไปหาฟังกันดูค่ะ นั่นแหละ fibrosis นะคะ มันก็คือพฤติกรรมของการที่ไอตัวกลุ่มของโปรตีน supporting protein พวกนี้มันสานกันเป็นร่างแหเพราะมันต้องการจะกำจัดไอพวกสิ่งแปลกปลอมพวกนี้ออกไปค่ะ แต่เราก็เอาตรงเนี้ยมาให้มันเป็นผลประโยชน์ไงว่าเออ เพราะฉันอยากได้โครงสร้างให้ใบหน้าของฉันเนี่ยมันหนาขึ้น เราก็เลยเอาเหตุผลตรงนี้ไง ของการที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดแผลซ้ำๆๆๆจากการกำจัด foreign body ตรงนี้ไม่หมดสักที แล้วก็เอามาสร้างเป็นคอลลาเจนที่เป็น fibrosis ให้เรานั่นเองค่ะ เวลาที่ใครก็ตามแต่ค่ะ ถามปัญหาดรีมเกี่ยวกับเรื่องของยี่ห้อ Biostimulator นะคะดรีมต้องทวนความรู้พื้นฐานอันนี้ให้ทุกคนฟังแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะผงซักฟอกโอโมกับแฟบ ยาสีฟันดาลี่คอเกต สบู่ลักสบู่นกแก้วต่างกันยังไงคะ มันก็เป็นแค่ยี่ห้อค่ะ มันก็เป็นแค่ยี่ห้อ ซึ่งแต่ละยี่ห้อนะคะดรีมจะบอก keyword ให้ว่า สมมุติว่าคุณนะคะอยากรวยผลิตยาอะไรสักอย่างหนึ่งมาขายหมอดรีม คุณนะคะจะต้องขึ้นทะเบียนกับอย.ไง และคุณก็ต้องนะคะสร้างอัตลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ identity เข้าใจไหม สร้างอัตลักษณ์ตัวเองว่าฉันต้องไม่ซ้ำใคร ต้องไม่เหมือนใครค่ะ ถึงจะสามารถจดสูตรเป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองได้ ถ้ามันไป copy บริษัท A มาแล้วแบบเหมือนกันเด้อย่างเงี้ยเขาจะให้จดไหม ไม่ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยฉันชอบใจมากเลย ฉันอยากผลิตแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยแหละค่ะ โครงสร้างหินปูนตรงเนี้ย ฉันจะเอาตัวนี้แหละ แต่ทีนี้ฉันก็ไม่อยากจะไปซ้ำกับยี่ห้อ R เพราะยี่ห้อ R ใส่อะไรลงไปคะ เขาใส่แคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ 30% ค่ะ และในส่วนอื่นๆเนี่ยเขาก็ใส่สารนำพาเข้าไปค่ะ หรือว่า carrier นะคะ ที่เป็นเนื้อเจลค่ะ เนื้อเจลเป็นกลีเซอรีน กับโซเดียมคาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลสค่ะ นี่มันคือชื่อของสารก่อเจลนะคะ แล้วก็กลีเซอรีนคือตัวดูดน้ำ humectant ใช่ปะเขาใส่ตัวนี้ลงไปเพื่อสร้างเจลขึ้นมาเป็น carrier ค่ะ ตัวนำพาแคลเซียมที่จะไปสร้าง scaffold ในหนังหน้าของคนไข้ค่ะ เขาใส่ไปแล้วเราจะซ้ำเขาได้ยังไงถ้าเราซ้ำเขาเราก็จดไม่ได้ อ่ะ งั้นเปลี่ยนกันแล้วกันค่ะ เปลี่ยนเนื้อเจล เปลี่ยนเนื้อเจล carrier ไปเป็น hyaluronic acid อ๋อ ใส่ไปเท่าไหร่ 20 มิลลิกรัม per ml เลยไหม แล้วแบบเฮ้ยยี่ห้ออื่นๆ บางยี่ห้อเขาก็ใส่แบบ non cross link อ่ะ มันก็แบบดูฉีดฉีดพรมๆ แล้วก็มันไม่ได้สามารถที่จะมาเคลมสรรพคุณว่ามันมีความ lifting ได้ มันไม่สามารถปั้นเป็นก้อนลูกบอลได้ไง เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับยี่ห้อ R เพราะยี่ห้อ R เขาก็จะโปรโมทได้แบบแค่แบบเหมือนเรื่อง volumization น่ะ เรื่องแบบเพิ่มปริมาตรผิวนะคะ ให้ผิวมันน่าอิ่มอะไรอย่างนี้ แต่ฉันอยากจะมีจุดขายเหมือนฟิลเลอร์ temporary อ่ะ ที่เป็นฟิลเลอร์เนื้อเจลไฮยาที่มันสามารถปั้นเป็นก้อนลูกบอลดังนั้น แล้วก็ให้หมอเข้าไปฉีดแบบวางไว้บนกระดูกให้มันมีความ projection ขึ้นไปด้านบนได้ วางไว้ได้หลาย ๆ ชั้น ปั้นก้อนได้ จะ volumize ก็ได้นะ จะขายแบบแนว lifting ยกกระชับขึ้นก็ได้อะ งั้นฉันใส่แบบ cross link ก็แล้วกัน cross link hyaluronic acid 20 มิลลิกรัม per 1 ml ค่ะ พอยัง พอยัง ยัง เดี๋ยวแบบคนไข้เวลาฉีดแล้วจะรู้สึก uncomfortable เจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้คนไข้สบาย ก็ใส่ลิโดเคนลงไปค่ะ 3%ค่ะ ก็คือยาชานั่นแหละค่ะ และก็แหมยี่ห้อ R ใส่ไป 30%แล้วเราเล่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะ ใส่ไป 55.7% ไปเลยค่ะ ก็คือเข้มข้นกว่าหรือเปล่า ที่ดรีมใช้คำว่าหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าดรีมอะไม่เห็นแผ่น drug profile จริง ๆ จังๆนะ คือถ้าสมมติว่าจะให้มันแบบเป๊ะจริงๆเนี่ยเขาต้องรายงานมาเหมือนที่เขารายงานที่ตัวเนื้อเจลไฮยาไงว่า 20 มิลลิกรัม per ml อันนี้เราจะรู้ได้เลยว่าใน 1 มิลลิลิตรอะสารก่อเจลประเภทไฮยาเนี่ยอยู่ 20 หนัก 20 มิลลิกรัมจริงๆ แต่ทีเนี้ยพอเป็นแคลเซียมเองนะคะ ฝั่ง R บอกว่า 30 ฝั่งนี้บอกว่า 55.7 เนี่ยมันมาเทียบกันไม่ได้นะคะ ตัวเลขว่าเฮ้ยฝั่ง H มันจะดูเยอะกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราตอบไม่ได้เพราะเขาไม่ได้บอกมาเป็นน้ำหนักอะค่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่คลุมเครือนะคะดรีมไม่ให้เขามาเป็นคู่มวยกันก็แล้วกัน ไม่สรุปค่ะว่าใครจะเยอะกว่าใครนะคะ แต่ก็ดูตัวเลขแล้วอะ H ก็ดูเหมือนรวยกว่าป่ะ <laughs> ให้ 55 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราฟังฝั่งน้อง H ไปอะค่ะเราก็รู้สึกเฮ้ยมันคุ้นๆนะหมอมันเหมือนกับมันฟิลเลอร์ในคำติดปากของคนไข้เนี่ยเขาพูดถึงสารเติมเต็มประเภท temporary ค่ะ ก็คือชั่วคราวไอ้พวกที่ผลิตจากไฮยาที่เป็น cross link อะที่บอกปั้นเป็นก้อนลูกบอลได้นะคะ มันเหมือนกันกับไอ้ที่มุกเก่าๆเลยปะที่ขายกันมาอย่างยาวนานในเมืองไทยเป็น 10-20 ปีเนี่ย ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็คือการที่ว่าที่ดรีมยกตัวอย่างว่าคุณคือเจ้าของบริษัท H น่ะ คือคุณก็จริงๆก็ขายของเดิมๆมานะ ขายเหมือน temporary filler เลยไฮยาที่เป็น cross link เนี่ยแหละ แต่แค่เขาฮิตแคลเซียมไง ก็เลยเอาแคลเซียมมาใส่ จบ <laughs> สร้างมูลค่าของสินค้าขึ้นมานะคะ เป็น category ที่เรียกว่า hybrid dermal filler นั่นเองค่ะ ก็คือฟิลเลอร์ลูกผสมอะ